สวัสดีครับ ผมชื่อนายนะครับ วันนี้เราก็มีข่าวมาเล่าให้ท่านผู้ชมฟัง เป็นการอัปเดตทีเซอร์แรกของ MITSUBISHI TRITON MODEL YEAR ปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ซึ่งมีการปล่อยทีเซอร์แรกออกมาแล้ว ก่อนจะไปเข้ารับชมรับฟัง ฝากกดไลค์ กดติดตามผมด้วยนะครับ ไฟหน้าเป็นแบบโปรเจคเตอร์ สาม ดวงนะครับ สวยงามนะครับ หลังจาก Ford มีแค่ สอง นะครับ เขาตั้งใจเอาชนะ Ford หรือไม่อย่างไรนะครับ ไฟท้ายแบบใหม่นะครับ ใหญ่กว่าเดิมนะครับท่านผู้ชมนะ ข้างๆก็ใหญ่ขึ้นนะครับ บึกบึนนะครับท่านผู้ชม งานดีไซน์ภายในห้องโดยสารหน้าจอแบบลอยตัวนะครับ ปุ่ม Super Select ทู Air นะครับ เหมือน Isuzu นะครับ กดแบบ Piano Black นะครับ ถ้าผมเห็นไม่ผิดเหมือนท่านผู้ชมเห็นนะครับท่านผู้ชม ก็ไฟหน้านะครับ สวยงามนะครับ แอล อี ดี สาม ดวงครับ ก็มีการวิ่งทดสอบจากหนังหน่วงนะครับในช่วงนี้นะครับ ก็น่าจะบึกบึนขึ้นแน่นอนครับ หลังจากหน้าจอเขาแบบลอยตัวนะครับ น่าจะใหญ่กว่าเดิมนะครับ ไม่เก้านิ้วก็สิบนิ้วต้องรอดูนะครับท่านผู้ชม ส่วนแหนบแน่นอนครับ ปรับเหลือสามแผ่นแล้วนะครับท่านผู้ชม เพื่อให้ขับขี่อย่างนุ่มนวลนะครับ โอ้โหโครงสร้างใหญ่มากครับ เหลี่ยมสันน่าดูเลย สิ่งที่เขาจะไม่เปลี่ยนนะครับ มีอยู่หลายอย่างเลยครับ อย่างแรกที่เขาจะไม่เปลี่ยนก็คือเสาอากาศนะครับ แบบยาวนะครับที่เขาจะไม่เปลี่ยน แบบที่สองดีไซน์แบบ Dynamic Shield นะครับ แต่จะมีเหลี่ยมสันมากขึ้นนะครับท่านผู้ชมนะ ไฟหน้าจงใจให้ชนะ Ford อย่างชัดเจนนะครับ ว่า Ford โปรเจคเตอร์แค่สองดวงเท่านั้น และชนะ Isuzu กับ Toyota ด้วยนะครับ นี่ไฟท้ายสวยครับท่านผู้ชมนะ อย่างที่ผมบอกนะครับ ก็จะมีหลายอย่างที่ยังคงเหมือนเดิมนะครับ Dynamic Shield ด้วยนะครับ ที่ผมเล่าไปแล้วปุ่ม Super Select ทู ก็ให้เหมือนเดิมนะครับ ก็ลุ้นแต่ Adaptive Cruise Control นะครับ ว่าจะมาในโฉมนี้หรือไม่นะครับท่านผู้ชมนะ ถ้าอยากจะชนะ Ford นะครับ เพื่อชิงอันดับสามไม่ได้นะครับ MITSUBISHI TRITON ก็จะมี สอง วิธีนะครับ วิธีแรกคือเปิดตัวไฮบริดนะครับ เปิดตัวไฮบริดขึ้นมานะครับ พลังงานทางเลือก เพื่อให้ลูกค้านะครับ มีทางเลือกมากขึ้นนะครับท่านผู้ชม อย่างที่สองนะครับ ใส่ออปชันให้ใกล้เคียงกับ Ford Ranger นะครับ ส่วนจะไปแย่งยอดขายเบอร์หนึ่งเบอร์สองจาก Isuzu กับ Toyota ได้หรือไม่ ผมคงคิดว่าอาจจะยากนะครับ แต่เบอร์สามอาจจะมีสิทธิ์ลุ้นนะครับ ห้องโดยสารก็ใหญ่กว้างขวางนะครับ น่าจะกว้างขวางกว่าเดิมด้วย ต้องรอวันเปิดตัวอีกทีนะครับ หลังจากนี้ Mitsubishi ก็จะปล่อยทีเซอร์ออกมาเรื่อยๆ หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับท่านผู้ชม ต้องคอยดูนะครับ ส่วนท่านผู้ชมคิดเห็นอย่างไรนะครับ ก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับ ก็ถ้าจะเปรียบเทียบกับโฉมเก่านะครับ โฉมเก่าก็จะมีรูปร่างโค้งมนนะครับ โดยเฉพาะกระจกกับกระจังหน้านะครับ โค้งมน และโฉมใหม่นะครับ มีเหลี่ยมสันมากขึ้นนะครับท่านผู้ชม ส่วนที่จะให้เหมือนเดิมก็น่าจะเป็น Dynamic Shield กล้องรอบคันนะครับ เสาอากาศแบบสั้นนะครับ ก็จะให้เหมือนเดิม ล้ออลอยก็น่าจะเป็น สิบแปด นิ้วนะครับ คงไม่ไปใส่ ยี่สิบ นิ้วเหมือน Stormtrak หรอก ผมว่า แต่ห้องโดยสารนะมีการปรับเปลี่ยนให้หน้าจอแบบลอยตัวน่าสนใจมากครับ บางคนชอบบางคนไม่ชอบ แต่สำหรับผม ผมเฉยๆครับสำหรับหน้าจอแบบลอยตัว ผมชอบแบบฝังอยู่ในคอนโซลมากกว่านะครับ ส่วนในด้านระบบความปลอดภัยนะครับ ยังไม่มีการเปิดเผยออกมาแต่อย่างใด แต่ถ้าจะให้ใกล้เคียงกับ Ford นะครับ ก็น่าจะมีระบบรักษารถให้อยู่กลางเลนก็น่าจะดีนะครับ หลังจากระบบเดิมก็จะมีเตือนกันชนด้านหน้าเบรกอัตโนมัติมาให้นะครับ กล้องมองรอบคันมาให้ แต่รอบนี้หวังอยู่ สาม อย่างนะครับ อย่างแรก Adaptive Cruise Control นะครับ อย่างที่สอง ไฟหน้าแบบอัจฉริยะจะมาหรือเปล่า หรือไม่อย่างไรนะครับ อย่างที่สามที่ผมหวังนะครับ หวังว่าตัวเตี้ยของเขาจะใส่กล้องมาให้ได้แล้วนะครับ เพื่อเป็นการแชร์ส่วนแบ่งการตลาดนะครับ กับ อีซูซุ นะครับ ที่ครองตลาดมาอย่างยาวนาน ส่วนจะไปเป็นเบอร์หนึ่งหรือเบอร์สอง ผมคิดว่ายาก แต่ว่าน่าจะเพิ่มทางเลือกให้ลูกค้ามากขึ้นนะครับ ก็ท่านผู้ชมก็สอบถามคอมเมนต์ ถ้าเรามีข่าวข่าวมาอัปเดต เราก็จะมาอัปเดตให้ท่านผู้ชมฟังเรื่อยๆนะครับท่านผู้ชม ส่วนท่านผู้ชมคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์มาบอกได้นะครับ แต่ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีครับ